Baby I'm sorry 너와 있어도 난 lonely 사랑하긴 내가 부족한가 봐. 이런 못난 나 용서해 I'm sorry.
เอ้ยรู้สึกเกลียดตัวเอง ปรับไมค์แป๊บ เออ น่าจะได้มั้งโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไอติมลิตเติ้ลดิดนะคะ เฮ้ยเซ็งกับตัวเอง แม่งเฮียเอ้ย คือไม่ใช่อะไรนะคะ คือแบบ โอ้ยแม่ง คือไออัด fail ค่ะ แบบ คือไออัดมาแล้วสอง part นะคะ แล้วทั้งสอง part เนี้ย part แรก คือทั้งสอง part อะไอก็อัด fail หมดเลย เพราะว่า ไอไม่ได้ เปิดไมค์ในแฟบ เพราะว่ามันมีครั้งนึงที่ไอไปอัดอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันไม่จำเป็นต้อง ใช้ไมค์ไงคะ แล้วไอก็เลยไปติ๊กเอาออก แล้วทีนี้ไอมาอัดอีกทีนึงแล้วไอลืม ก็เลย อัด fail เหี้ยอะไรอะไรเกิดขึ้นในที่นี่ไม่มีใครรับรู้กับกูเลย โอเคก็ ขออัปเดตสถานการณ์นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งโอเค ก็ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะคะก็ไม่ใช่ ก็หลังจากหลายๆ part นะคะ ไอก็ไปลงดัน เอ่อ ลงดันที่ ตรงทะเลทรายนะคะ แต่เดี๋ยวไอพาไปดู แล้วไอก็เอา เอ่อ ลาวานะคะ มาทำเป็น bin bin ก็ถังขยะนะคะ นี่ก็อันนี้ก็คือทำมาทำป้ายมาเกิน ก็เลยทำเป็น this is a bin นะ แล้วก็เอา กรรไกรนะคะ ไปตัดต้นหญ้า อ่า ต้นไม้ทำเป็นทางเข้าสวยงาม จับใจอ่ะ ไอไก่เฮี้ยนี่แม่งหลุดอีกแล้วไอ้สัตว์ ใช่ ก็อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้เหล็กมาอีก แล้วตอนที่ลงดันนะคะ ก็ได้เหล็กมาด้วย คือลงแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ เจอแร่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ไอจึงได้ทองมาสอง แล้วก็ได้ redstone มาด้วย แล้วก็ได้ เหล็กมาอีกนะคะ แล้วก็ ถ่าน แต่ว่า ไอเลือกที่จะไม่ขุด เหล็กต่อนะคะ เพราะมี Enderman อยู่เสี่ยงที่จะโดน อาจจะทำให้เหล็กที่ไออะอุตส่าห์แบบเก็บมาได้เนี่ยจะหล่นหายนะคะ นะคะ แล้วก็ เออขอโทษ กันนะ แล้วก็ไอก็ทำ เอ่อไปตัดขนแกะอะไรงี้นะคะ จนได้ขนแกะสีเขียวมาก็เป็นต้นกระบองเพชรนะคะ เอาไปเผาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มีขนแกะสีเทาอ่อนแบบอ่อนๆเลยนะคะ อันนี้ grey wool ใช่ไหม อันนี้มัน light grey wool light grey dye อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป นะคะ ซึ่งก็ รู้สึกเสียดายอ่ะ เพราะว่าไอลงแบบปกติไอแบบไม่ได้อัดตอนลง คือแบบ เอ้ย คือแบบไก่กูออกว่ะ ไอสัตว์ คือไก่กูออกว่ะ เออ อะไรเงี้ย คือไก่กูออกว่ะ ซิซิเด้ากันซิ ผสมพันธุ์กันซิ เอาได้กันซิ เอาได้กันซิ อะไรนี้ โอเค ต่างคนต่างได้กันหมดแล้วนะคะ ขอสละสักตัวดีไหม โอ้ไอ้เหี้ย อย่าขวางทางออกได้ป่ะไอ้สัตว์ กัน คือประเด็นมันก็ไม่ใช่หรอก ไอแค่เสียดายค่ะ เพราะว่า กว่าไอจะทำใจลงดันได้มันนานไง <laughs> ตอนนี้คือแบบลงแบบลงแบบลงเลยนะคะ ลงมีเจอ Enderman เจอ อย่างงู้นอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบรู้สึกเสียดาย แต่ ช่างมันเถอะ ก็มาอัปเดตให้ดู แต่เดี๋ยวจะพาไป เอ่อ ตรงที่ไอแคสนะคะ ตรงดันทะเลทรายนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ปึ๊บ แต่ว่าตอนที่ไอเจอลาวาที่ไอไอตอนที่ไอเอาลาวามานะคะ ไม่ได้เอามาจากที่เดียวกันนะ ไอเอามาจาก ตรงข้างใน เออแบบคือห่างกันหน่อยอะ แต่ว่าดันที่ไอลงไอลงตรงนี้ เดี๋ยวหาก่อนหาแป๊บ อ่า นี่ไงเจอแล้ว ไอก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือลงตรงนี้ ซึ่งไอกะว่าเดี๋ยวค่อยมาลงอีกทีนึง ตอนแต่ว่าคือตอนนี้ขออัปเดตก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็แบบรู้สึกไอ้เหี้ยเอ้ย เฟลสัตว์อะ แล้วก็มีไอขุด ขุดหินลงไปในตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาวา อะไรอย่างนี้ ไอกะว่าไอจะมาสำรวจไอ้นี่นะคะ เอ๊ะ เอ้ย ขนแกะ เก็บแป๊บ ไอกะว่าไอจะมาสำรวจทะเลทรายตั้งนานแล้ว ก็เลยถือโอกาสมาสำรวจซะเลยละกัน ไหนๆก็เที่ยงแล้วนะคะ ใช้เวลาครึ่งวันที่มีค่า ซื้อ เผื่อจะเจออะไรดีๆนะคะ โอ้ย เหล็ก เหล็กเหมือนเดิมเลย เผื่อจะเจออะไรดีๆอะไรอย่างนี้ แบบ เจอบ้านเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้จะแลกอะไรเหมือนกัน แต่ไปเก็บข้าวเขาฟรีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มหกนาทีนะคะ ไอเริ่มแคสไปตอนสี่ทุ่มมั้ง ตอนสี่ทุ่มนะคะ ซึ่งก็ ผ่านมาแล้วหกนาที หรือเปล่า เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ก็ไอกะว่าจะแคสยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาตัด part เอาทีหลัง จะได้แบบ ได้หลายๆ part หน่อยนะคะ เพราะมีคนชวนไอไปเล่น Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง นะคะ ก็เลยอยากจะทำ หนึ่งจุด ห้าจุดสอง ให้เสร็จนะคะ แม่งโคตรศิลปะเลยตรงเนี้ย ที่จริงไอน่าจะแบบเอาต้นกระบองเพชรนะ ไปแบบ ไปติดทั่วทั่วบ้านอะไรเงี้ย เออ น่าสนใจดีนะ ตอนนี้ไอมีความสงสัยว่าตั้งแต่ไอเล่นมาเนี่ย ไอเจอวัวแค่ตอนที่ ไอไม่แคสเท่านั้นเอง แล้วมันก็หายไป โอเค ก็เมื่อกี้แม่มานะคะ โอเค ก็นั่นแหละ โอ๊ะ เจ็บ ไอก็นึกถึงตอนที่ อุ๊ย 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 ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นมีอะไรเอ่ย ไอก็นึกถึงที่แบบตั้งแต่ไอเล่นมาเงี้ย แล้วแบบไอมาเล่นนอกรอบอ่ะ ไอก็เห็นวัวนะ แต่เห็นแบบ แต่พอแบบไอมาเล่นจริงๆเงี้ย โอ๊ยเจ็บอีกแล้ว ไม่กลับไม่มีวัวสักตัวให้กูเห็นเลยค่ะ แบบทั้งๆที่แบบไอก็หาแล้วนะ หาแล้วแบบ ไม่อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่แล้วหรอก ไออยากได้นมมาทำเค้กนะคะ คือ โอ๊ยเจ็บยังยังยัง ตอนนี้เราก็ออกมาไกลพอสมควรเลยนะ เอ๊ะ ดวงอาทิตย์อยู่ไหน อ๋อ จะตกดินแล้วด้วยนะเนี่ย สงสัยเราคงต้องค้างคืนที่นี่นะคะ แต่เรา เรามีขนมปังหนึ่งอันกับอะไรก็ไม่รู้อีกนะคะ แต่คงได้ค้างวันนี้แหละ ได้ค้างแน่ ทะเลทรายมันกลับไม่ยากหรอก จริงๆ ต้นไม้ก็เห็นอยู่ลำไร ไม่น่ายาก โอ้ มีต้นฟักทองด้วยนะคะ เออ ดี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  ต้นฟักทอง เอาไปทำพายฟักทองอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ ฟึบ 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 ไอก็ว่าอะไรวะ สีส้ม สีเหลืองเหลืองส้มส้มมาแตะไกลเลย อย่างนี้ นี่ ตรงนี้ก็ อืม ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ขึ้นไปดูอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ได้ยินเสียงแกมาแต่ไกลเลยนะคะ กรรมไอ้เหี้ยเอ้ย โหวันนี้ไปคืนเดือนมืดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่า เออ คือเสียดายเนี้ย แต่ช่างมันเถอะชั่วคราว แล้วก็เอา ดินปิด นะคะ ชึบ แล้วก็เอาทอช ดีนะ ที่ไอพกทอชเป็นปกติอยู่แล้ว คือ แล้วก็ปิดทางตัวเอง ปึ๊บ อืม เรามีของที่จะพอค้างคืนได้ก็คือขนมปังหนึ่งอันนะคะ แล้วก็แค่นั้นแหละ ซึ่งระหว่างนั้นไอจะลองสำรวจเข้าไปนะคะ โอ้ยเชี่ย ลองสำรวจดูนะคะว่าเป็นไง เห็นไปในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นเป็นแบบในภูเขาอะไรเงี้ย ก็อยากจะรู้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ อุ้ยเจอเหล็ก เอ้ยไม่ใช่เจอถ่านค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจตกใจ โหตกใจหมดเลย คือ อ้าวสัตว์ มึงโง่หรือโง่เนี่ยไอติม โอเค เจอถ่านนะคะ แปลว่าเราน่าจะยังพอมีหวังอะไรหน่อยๆ ที่จะหาทุกอย่างเจออย่างนี้ โอเค ตามรอยถ่านไปนะคะ ตามที่น้ำหวานเคยบอกไว้ตอนที่เล่นด้วยกันนะคะ ทำไมเวลาที่แบบต้องออกมาค้างคืนไม่เคยจะมีอุปกรณ์ครบเลยวะแม่ โอเค ตามรอยถ่านไปค่ะ อ่า ชิบเป๋งแล้วไอติม ฟึบ อ้าวเชี่ย อ้าวมึงโง่หรือมึงโง่เนี่ยไอติมเอ้ย ขอให้เจอแบบ something อะไรเงี้ย แบบเหล็กอะไรเงี้ย เหล็กก็ยังดีอ่ะ ถ่านก็ได้อะ ถ้าแบบแรงน้ำใจซะขนาดนี้ก็ถ่านก็ได้อะ แต่ดูตัดเพาะ อ๋อ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งใช่ไหม อืม โอเค โอเค เราจะไม่ยุ่งนะคะ เราก็จะใช้ดินปิดปากหลุม แล้วก็จะเปลี่ยนทิศทาง แต่ก่อนอื่นเรากลับไปก่อนดีกว่าอีก คุกคีคุกคีนะคะ อุ้ย จะถ่านข้างบนอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้ถ่าน โอเค งั้น ถ่านอยู่ข้างบนน่ะ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนมันจะยังไงล่ะ งั้นเดี๋ยวขอลงข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็ เออ เราทางขึ้นกูอยู่ไหนคะ เอิ่ม คือกูต้องขึ้นยังไงอย่างนี้ใช่ไหม โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค ต้องปิดตรงนั้นไป แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ จะมีอะไร something อะไรอย่างนี้ ลงไปเรื่อยๆเลยจ้าเนี่ยจ้า เผื่อจะเจออะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ไอได้ยิน เสียงซอมบี้ ถ้าขุดไปนี่ใช่แน่เลยอะ ยังไม่ใช่ โอ้ อย่าพึ่ง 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 ยังไม่พร้อม กำนั่นแหละบอกว่าจะเจออะไรบางอย่างนี่ <laughs> จริงด้วยค่ะ เสียงซอมบี้จริงๆด้วยนะคะ เอ๊ะ ตกใจนึกว่าถ่าน เอิ่ม แล้วฉัน ฉัน เอิ่ม จะออกไปได้อย่างไรเอ่ย เอิ่ม เอิ่ม แล้วก็เอิ่ม เอิ่ม สัตว์ละไงมึง ขังตัวเองไว้ในนี้ซะงั้น โอเค เราขอกลับมาที่ทิศทางเดิมนะคะ เพราะว่าเราออกไม่ได้ ตอนนี้เราก็ได้แต่รอเวลาให้มันเช้านะคะ มี เอ๊ะ ที่จริงเราสร้างเตียงแล้วก็หลับตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย ขอเล่นสายโง่แล้วกันนะคะ น่าจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่ามันน่าจะนอนไม่ได้ เพราะว่าเสียง ซอมบี้มันใกล้มากอะค่ะ แต่ก็เล่นสายโง่ไว้ก่อน <laughs> จะได้ศพเร็วๆ จะได้กลับบ้านอะไรอย่างนี้ หิวด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ เสียดายสีเขียวแป๊บ ไอ้ อ่า นอนได้จ้ะ